เด็กชายอายุเพียง5 ขวบ แต่สามารถเดินได้หลายพันโลต่อวัน แม้ว่าขาจะบาดเจ็บแต่ก็ยังต้องลุกขึ้นเดินต่อ ต่อให้ข้างหน้าจะมีหน้าผาสูงหรือด้านหลังมีฝูงหมาป่าก็ตาม เด็กชายไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ยายของเขากำลังต่อสู้กับผีร้ายอยู่ เพื่อช่วยคุณยายปราบวิญญาณชั่วร้าย เขาเลือกเดินขึ้นไปบนภูเขาอย่างเด็ดเดี่ยว ขอความช่วยเหลือจากโชกุนหิมะในตำนาน ในขณะนี้ จู่ๆก็มีผีสองตัวเดินออกมา พวกหมาป่าเห็นดังนั้นก็วิ่งหนีไป ผีสองตัวนี้พูดว่า เมื่อตอนเกิดไม่ได้กินเจ้า ได้กินตอนนี้ก็คงจะเหมือนกัน ปรากฏว่าผีสองตัวนี้ มันเป็นหนึ่งในผีร้อยตัวนั้น แต่ตอนนั้นมันถูกคุณยายฟาดแส้จนหายไป ขณะที่พวกมันกำลังจะแตะต้องผม ทันใดนั้นต้นสนสีทองและมังกรทองขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น ผีทั้งสองถูกเตะออกไปทันที พวกมันไม่คิดว่าจะมีใครปกป้องผม แต่เหมือนว่าพวกมันจะไม่กลัว มันยังพูดอีกว่า คอยดูว่าสิ่งนี้จะปกป้องเจ้าได้นานแค่ไหน จากนั้นผีสองตนก็โจมตีผมอย่างเมามัน ผมคิดว่าสิ่งนี้จะสามารถปกป้องผมได้นาน แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีมันก็พังทลาย ผมบอกพวกมันว่ากินผมได้ แต่ให้ผมไปหาลุงโชกุนให้มาช่วยยายก่อน ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น ผีทั้งสองตกใจกลัวและตัวสั่นไปหมด วินาทีต่อมาเกี้ยวสีแดงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้า ผีทั้งสองคุกเข่าลงบนพื้นอย่างรวดเร็วและไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ได้ยินเสียงอันสง่างามดังมาจากภายในเกี้ยว ผีที่ต่ำที่สุดให้ออกไปห่างๆ หลังจากผีทั้งสองก็หายตัวไป ผมรีบคุกเข่าลงและคำนับ ขอบคุณคุณยายที่ช่วยผมไว้ คนที่อยู่ในเกี้ยวคือผียายหมาอีที่เคยปรากฏตัวในตอนต้น ผียายหมาอีเห็นการกระทำของผมที่ต้องการช่วยคุณยาย ทำให้ท่านเห็นใจผม เพราะเห็นว่าผมเป็นเด็กดี ร่างหยินที่หายากและเปลี่ยนผิวหนังแล้ว ทำร้ายเจ้าไปก็ไม่มีประโยชน์ งั้นก็ถือว่าข้าทำบุญกับเจ้าแล้วกัน ผียายหมาอีบอกว่าให้ผมเรียกเขาว่าคุณยาย เจ้ายังเด็กมาที่ห่างไกลแบบนี้ในตอนกลางคืนได้อย่างไร ผมเงยหน้าขึ้นและมองคุณยายที่ใจดี และเป็นผู้ทรงพลังมาก ผมรีบพูดว่าขอให้คุณยายไปช่วยยายของผมได้ไหม ผียายหมาอีก็สงสัยและถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับยายเจ้า ผมร้องไห้และบอกว่าคุณยายกำลังต่อสู้กับวิญญาณที่ชั่วร้ายมากๆ และยายบอกว่าอาจจะกลับมาอยู่กับผมไม่ได้อีกแล้ว ผมก็หาโชกุนหิมะไม่เจอด้วย ผมไม่มีประโยชน์ช่วยอะไรคุณยายไม่ได้เลย ขณะที่พูดก็เริ่มร้องไห้ ตอนขาหักมาก่อนหน้านี้ หรือถูกหมาป่าล้อมไว้ หรือเกือบโดนผีกินผมยังไม่ร้องไห้เลย ตอนนี้แค่นึกถึงคุณยายผมก็ร้องไห้ แน่นอนว่าผู้ชายจะไม่หลั่งน้ำตาง่ายๆ แค่ยังไม่ถึงจุดที่น่าเศร้า คุณยายหมาอีเห็นแล้วก็อุ้มผมไว้ในอ้อมแขน และพูดว่าเด็กโง่ หากเจ้ามองหาโชกุนหิมะจะต้องไปที่ภูเขาหิมะ มาที่ภูเขาหมาอีบ้านของข้ามันเปล่าประโยชน์ จากนั้นผมก็คิดได้ว่าผมมาผิดที่ คุณยายหมาอีเช็ดน้ำตาให้ผม บอกว่าเห็นแก่ที่เจ้าเรียกฉันว่ายาย ฉันจะช่วยจัดการเรื่องนี้ วิญญาณร้ายที่อยู่ในโลงศพเหล็ก ไม่สามารถต่อกรกับผียายหมาอีได้ ในเวลานี้ที่ลานบ้านตระกูลเถียน โจลี่หมิงล้มลงที่พื้นและมีเลือดกระจายอยู่ทั่ว มีเพียงผู้เฒ่าหลี่เท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ แค่เขาหายใจก็ยังลำบาก มันถึงขีดจำกัดแล้ว และคุณยายก็ถูกวิญญาณขังไว้ในโลงเหล็ก หากพลังเข็มสนที่อยู่บนหัวของคุณยายหายไปหมด แปลว่าความตายกำลังมาเยือน ผู้เฒ่าหลี่กัดฟันแล้วพูดว่า ครึ่งชีวิตในกองทัพยังไม่ตายในสนามรบ แต่ฉันจะตายด้วยน้ำมือผีร้ายหรือ ขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมีดขึ้นมาบอกว่า ฉันจะต่อสู้กับผีร้าย เมื่อผีสาวได้ยินดังนั้น ก็โจมตีผู้เฒ่าหลี่ทันที ชั่วพริบตามีดของผู้เฒ่าหลี่ก็ถูกผลักออก จากนั้นผีสาวใช้กรงเล็บขุดหน้าอกของผู้เฒ่าหลี่ ทันใดนั้นบุญที่เขาสะสมมาก็ปกป้องร่างกายของเขาไว้ ผีสาวตกใจและถอยหลังออกไปอย่างรวดเร็ว มันเอ่ยถามว่าคุณเป็นใคร ทำไมถึงมีบุญมาคุ้มครองร่างกายได้ ผู้เฒ่าหลี่ก็สงสัยเช่นกัน ไม่รู้ว่าบุญที่คุ้มครองร่างกายมาจากไหน ท่านผู้ชมช่อง AD คิดว่าผู้เฒ่าหลี่เป็นใครกันแน่ หากอยากรู้ให้กดติดตามช่อง AD ไว้เลยครับ